สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะวันนี้มาอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ในสัปดาห์ที่ 35 สำหรับโปรแกรมวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคม 2566 เริ่มเวลา 21 นาฬิกาแมนเชสเตอร์ซิตี้พบลีดยูไนเต็ดถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 และ True Premier Football 2 ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับคริสตัลพาเลซถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 3 บอร์นมัธพบเชลซีถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 6 วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์พบแอสตันวิลล่าถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 8 และ ID Station ช่อง 894 และเวลา 23:30 น.ค่ะลิเวอร์พูลพบกับเบรนท์ฟอร์ดถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 และ True Premier Football 2 ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในคืนวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 2566 เวลา 22:30 น.ค่ะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 และ True Premier Football 2 เวลา 1 นาฬิกาเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 และ True Premier Football 2 และโปรแกรมการแข่งขันในคืนวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม 2566 เวลา 21 นาฬิกาฟูแล่มพบเลสเตอร์ซิตี้ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 True Premier Football 2 และ ID Station ช่อง 894 ส่วนเวลา 23:30 น.ค่ะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพบกับเอเวอร์ตันถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 และ True Premier Football 2 และคู่ปิดท้ายเวลา 2 นาฬิกาค่ะ Nottingham Forest พบกับ Southampton ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 และ True Premier Football 2 ค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ในสัปดาห์ที่ 35 ที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ